ขอความกรุณางดสปอย เพื่ออรรถรสในการรับชมของแฟนช่อง แต่สามารถอธิบายเพิ่มเติมในส่วนของคลิปนี้ได้เหมือนเดิมนะ ขอบคุณครับ
สำหรับใครที่ต้องการสนับสนุนเราทั้งสอง ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี Twitter YouTube เพียงเท่านี้ก็สามารถสนับสนุนพวกเราแล้วครับ ส่วนแฟนช่องท่านไหนต้องการสนับสนุนพวกเราเพิ่มขึ้น ก็สามารถกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษกว่าใครๆ ไม่ว่าจะเป็นสามารถใช้งานอิโมจิประจำช่องได้ สิทธิ์ดูวิดีโอก่อนใคร รับชมคลิป Exclusive จากเราทั้งสองคนในอนาคต และที่สำคัญสามารถเข้าร่วมกลุ่ม Discord เพื่อมาเป็นครอบครัวชวนเธอมารีแอคด้วยกันนะครับผม และสุดท้ายขอย้ำชัดๆอีกครั้งนะครับว่าถ้าหากใครไม่สมัครสมาชิก ก็ยังสามารถดูคลิปได้ตามปกติเหมือนเดิมเช่นเคยทุกสัปดาห์ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องชวนเธอมารีแอ
ชวนเธอมารีแอ ค
ควันนี้อยู่กับคอนเทนต์ของตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานอนิเมะนะคะ อี พี ที่สองร้อย
สองศูนย์ห้า
อ่า สองร้อยห้าถึงสองร้อยเจ็ด
อืม
นะคะ
ครับผม
อ่า ก่อนจะไปดูก็ฝากทุกคนกดติดตามช่องแล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ครับผม ไปดูกันเลยครับ
มาแล้ว
จักรวรรดิวิญญาณยุทธพวกเรากลับมาแล้ว
เออ
จริงๆด้วย
เออ
อู้ไป
ถังซาน
เออ
เออ
ยังกระต่ายอรชรแสนปี นางสังเวยชีวิตแล้วนี่นะ
เออ งงสิ
น่าสนุกแฮะ
อา ฟื้นฟูพลัง
ฝ่าบาทยาแก้พิษเพคะ
อืม
เออ
ถังซานทุกคนโจมตี ทักษะวิวัฒนาเขตแดนเทพสังหาร
โอ้โฮ
โอ้โห อย่างอลัง
นรกสิงหลัว
เออ นรกชิงหลัว โอ้โฮแตกเลย
อุ๊ยเด้งกระเด็น
เราสหาย เปิดวิญญาณยุทธ
โอ้โฮแตกเลยอะ
กลับมาด้วยเวลใหม่แล้วครับ โอ้โห
วิญญาณแสนปี
ดูทุกคนตา
เขตแดนเทพสังหารวงแหวนวิญญาณแสนปีสี่วงแถ
ตื่นตา
<chuckles>
มยังเป็นวิญญาณยุทธคู่อีก
เราฝึกหามรุ่งหามค่ำมาหลายปี จึงทะลวงระดับมหาปราชญ์วิญญาณได้สำเร็จเร็วขนาดนี้ก็ถือว่าเยี่ยมแล้ว แต่พวกนี้กลับบรรลุถึงระดับวิญญาณพรหมยุทธ์ในชั่วพริบตา
เออ
โอ้ อย่างเท่
เป็นไปได้ยังไง หากพวกเจ้าเล่นตุกติกแล้วก็ต้องตายสถานเดียว
โอ้โฮ
เจ้าหนุ่มคิดจะช่วยคนจากเงื้อมือข้าเจ้าฝันไปเถอะ
อืม
จักรวรรดิวิญญาณยุทธเดินหน้าโจมตี
อลังการ โอ้
ส่วนเจ้าผู้สืบทอดสำนักห้าวเทียจะต้องตายในเงื้อมือข้าอาจารย์ระวังเขาคือผู้ทำพิธีคนที่เจ็ดของจักรวรรดิพลังแข็งแกร่งมาก
โอ้โฮนี่พลังเทพจัด ผู้ทำพิธีคนที่เจ็ด
ข้ารู้แล้วลูกพี่ใต้ ข้าจัดการเอง คนที่เหลือฝากพวกเจ้าด้วย
เหรอ?
พี่ระวังนะ
ใช่
ผู้ทำพิธีเลยเหรอ? อันเดียวกันเปล่าเนี่ย โอ้โฮ อ้าว
<clears throat>
โอ้โฮ <chuckles> โคตรช็อต โอเค ดูศิษย์พี่ก่อน
<chuckles>
แล้วนี่เป็นราชทินานามพรหมยุทธ์เลยนะ แล้วพี่จะสู้อะไรได้
อุ๊ย ถังซานจะมาช่วยพี่ไหม
แช่ เออ อย่าว่าพี่ตุยนะ ไม่เอานะ
อย่าไม่ได้ โอ
โอ้โฮ
้
อ้าว หาย
โอ้ เรียกเขาไปทีเถอะ ว่ามาช่วยกันหน่อย
เออ
จะได้ไป
โอ้ โอ้โฮ แต่คนนี้หลบสบายมากเลยอะ
<chuckles> อุ๊ยอันนี้น่ากลัว
คนนี้เออ นี่โหดมากเลยอะ
โอ้
โอ้ อุ๊ยหัก
อ้า พี
พี่อู้
่ เรียกเขาไปหน่อยค่ะ
โหดเกิน อย่าว่า
อ๋อ อู
ฮะ
้
อ้าว โอ้ เออ
อะไรอ่ะอู้
เปลวเพลิงผานฟ้า
ทำไมไม่โดนอ่ะ
กันไว้ มันกันไว้
ช่วยแบบบาดเจ็บบาดเจ็บสักหน่อยได้ไหม ให้มีกำลังใจในการสู้หน่อย
นิดหนึ่งไงตรงแก้ม
จะเก่งเกินไปแล้วนะ
โอ้โฮ โอ้
โอ๊ย
พี่แตก
อ๋อ
โอ้ กระดูกอะไรก็หักแล้วอะ
โอ๊ยมาช่วยพี่หน่อยใครก็ได้ หรือใครเอาคนนี้ไปที เอาไปสมทบกันหน่อยปะ
เหมือน อืม เหมือนแบบสละชีวิตเลยอะ แต่ถ้าหนีก็หนีไม่ได้เหมือนเดิมแหละวะเนาะ ใช่ไหมล่ะ
อ๋อ เราเปิดแล้วอะ
อ๋อ พี่ อย่าว่า โอ้โฮ
โอ๊ย
โอ้โฮ
แล้วข้าก็จับร่างเจ้าได้สักที อย่าบังอาจ
อืมโอ้ ท่า
ทำร้ายนักเรียนของข้า
ท่าไฟเหรอ โอ้โฮ แตก สละร่างเหรอ
ทักษะวิญญาณที่แปดหมาป่าเทาอัคคีศักดิ์สิทธิ์ปล่อยข้า
โอ้ โอ้โฮ ตายด้วยกันครับ โอ้โฮ
โอ๊ย
สื่อไหลข้าต้องชนะ
โอ้โฮ
เออพี่สละเลยเหรอเพื่อนนักเรียนนะ
ใช่ ตายเลยอะ
พี่บอกว่าอย่า
ยอม ยอมตายพร้อมกันน่ะ
อย่าบังอาจมาแตะต้องนักเรียนของข้า
อืม โอ้โกรรม พี่ตุยไปเลย กรรมเวร
หนูต้องตั้งใจเรียนนะลูกทุกคนเลย
แล้วไอ้คนนี้มาตรงนี้ทำไมวะ
โอ้มาทำอะไรของมันเนี่ยไม่ไปอยู่กับเพื่อนนะ โอ้ยพี่จะ
มันไม่ตายอีกนะ
ไม่อยากให้พี่เป็นเลย เอ้า
เนา ไม่ตายด้วยนะ
เอา
ช่างมัน นักเรียนไม่กี่คนเสียเวลาเปล่าๆไม่คุ้ม แค่กำจัดอุปสรรคใหญ่สุดในพื้นที่ได้แล้วก็พอสนามจับสัตว์แห่งความตาย
อืม
เตรียมพร้อมแล้ว
สนาม จับสัตว์แห่งความตาย โอ้โฮ แล้วตาของพี่คืออะไรอะ เป็นตาหมาป่า ขอเอาอันนี้ไปฟื้นได้ไหม
ไม่อยากให้พี่ตายอ่ะ
<chuckles> โหดเกิน
จักรวรรดิวิญญาณยุทธ ทำศึกต่อไป
เราทหารกล้าเทียนโตไม่กลัวความตาย เตรียมตัวตอบโต้โจมตี
เราทหารกล้าปลุกแรงฮึดสู้รบกับจักรวรรดิวิญญาณยุทธให้ถึงที่สุด ฆ่ามัน
โอ้โฮ เออ เขามีสามอันนะ เขามีหอกสองหอกนะ
ใช่
เดี๋ยวเจอนะ
เดี๋ยวเจอยังไม่ได้เอาอันที่มันแบบพวกเธอจะว้าวกว่านี้ที่รู้
เออ
ทักษะวิญญาณที่แปดเงินครามปีศาจกระจกแห่งดับศูนย์
โอ้
เจ้าหนุ่มแค่ระดับวิญญาณพรหมยุทธ์ทักษะวิญญาณระดับเดียวกันเจ้าไม่ใช่คู่ต่อสู้ของข้าหรอก
งั้นเหรอ หวานเพชรฆาตเขี้ยวแหลกสังหาร
เออ กระดูกวิญญาณนะอันเนี้ย
ใช่
ข้าไม่ต้องการหักหลังทักษะวิญญาณของเจ้า แต่จะผนึกกระบองมังกรเจ้าซะ
ทะลวง
เตรียมรับมือให้ดีละ
ฉับพลันสะเทือน
อุ๊ยอันนี้ท่าลับ
ข้าเทียนเก้าเคล็ดวิชา
<chuckles> ท่าลับอีกแล้ว
ยา
โอ้โหทางด้านอย่างเท่
สอนถล่มกลับ
เออ อุ๊ย เหี้ย กลับได้เฉย เออ ไม่ทันนี่มึงแตกนะเมื่อกี้น่ะเนาะ
เออ
โอ้โฮ แต่ก็เก่งอยู่นะ
อาศัยกระบวนท่าเมื่อกี้อย่างฝีมือของเจ้าแค่นั้นก็เพียงพอขอเท่าเทียนสามารถสยบวิญญาณยุทธอาวุธทุกชนิดได้
อืม
อีกที
โอ้ เหมือนตีแล้วมันสยบ ใช้ไม่ได้งี้เปล่า
หูตาใครวะ
พิชิตมาร ช่วยเหลือแผนการของปีปีตงอย่างเต็มที่ทำภารกิจเมืองซีหลูให้ลุล่วง
รับทราบวันๆฝึกแต่กับพี่ใหญ่ มันไม่สนุกเอาซะเลย
อืม
ในที่สุดก็ได้เปลี่ยนรสชาติสักที ข้าคือผู้ควบคุมเกมสนามนี้
โอ้โฮ เท่จัด
อุ้ย
โอ้โฮ ฟื้นฟู นี่ก็เก่งเกินนะขนาดไม่มีปีกนะ
เออ
<chuckles> ขนาดไม่ได้รวมด้วยน่ะ
โอ้
อ้าว
อันนี้สีสวยมาก
ทักษะวิญญาณที่เปิด ลูกโซ่พญาหงส์สังหารหไทย
ว้า โอ้โหโอ้โห เออเออ เออเอาสิค่ะ ใช้อันนั้นหนีเฉย
นึกไม่ถึงว่าพยัคฆ์โลกันจะโจมตีได้เร็วและมีพลังขนาดนี้
แย่แล้วนั่นทักษะวิญญาณเล็งเป้า
เออ
แตก
เออ
เออ
เจ้าพวกสัตว์ประหลาดน้อยเปลี่ยนไปจากตอนแรกโดยสิ้นเชิง
เออ
โลกันเสียดแทงการเที่ยว
อู้คิดเป็นเม่นน่ะ
ไม่นึกว่ามู่ไปจะฝึกทักษะภาษาได้ดีขนาดนี้ เยี่ยมไปเลย สถานการณ์ของเราได้เปรียบ ถ้าฝั่งอาจารย์ราบรื่นก็สำเร็จ
เรียกอาจารย์เลยนะ
อืม ดูเขาสู้กันโคตรเดือด โอ้ย ดูเอฟเฟกต์นี้ดิ เนาะ
เออ
ทำโคตรสวยอ่ะ โอ้ โอ้โห
โอ้
อื้อหือ
ไอ้พวกสวะ สาโผล่มาให้ข้าเก็บกวาด
โอ้โหกะจะตีทีเดียวเลยเหรอ
งั้นก็เก็บไปด้วยกันเลย
อะไรอ่ะ คืออะไรเขตแดนเหรอหรืออะไร
ทักษะที่เก้า
อู้เก้าเลยนะ
ทุกชีวีพ้นทุก
โอ้โหโอ้โหดูกระบองดิโอ้โห
โอ้ เกิน
โอ้
เอายังไงอะถังซานอะ
โอ้ โอ้
ถังซานต้องใช้อันนั้นแล้วนะ
เอ
เนี่ยเออ
อตีศูนย์
ที่เก็บพลังวิญญาณจนถึงตอนนี้
โอ้โห
ก็เพื่อรอกระบวนท่าที่แกร่งที่สุดของเจ้า
เออ
เออ
รอให้เขาทำกระบวนท่าที่แกร่งที่สุดออกมา
เฮ้ยมังกรน้ำ
เฮ้ย
เจ็ด
มังกรเจอมังกร
เออ
วู้
อู้
เก่งมาก
<chuckles>